นั่นนี่เนี่ยตลอด
สวัสดีครับหมอเฮาครับ สวัสดีปีกันน้องก๋อยครับ
เจ้า
เอ่อวันนี้ก็
สวัสดี
จะมาไทยทำ
สวัสดี
งานอย่างมันสวัสดีครับเนี่ย
ต้องพอต้มปลา
เนี่ยไผ่พระลำประใจนี่
อันนี้แม่ผู้ช่วยจะต้มปลามีค่ะ
เปิดมีงานอย่างไรมัดแขนล่ะ มัดแขนหลานก็
เจ้าเจ้า
อ๋อ
เออแบ่งร้อยแบ่งพันเออแบ่งหมด
ร้อยแบ่งพันแบ่งไปไหนวะ
อ๋อสวัสดีครับแม่ผู้ช่วยอ๋อแม่ผู้ช่วยแม่ครัวสวัสดีปีใหม่
เจ้า
เปิดมาช่วยยะการยะงานเนาะวันนี้นะอ่าอันนี้นี่แม่เจ้าสาว
สวัสดีค่ะ
แม่เจ้าสาวก็ยังงามอยู่เนาะยังนมอยู่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก
อันนี้แล้วนี่คนยะกิน
อันนี้เป็นหน้า
นี่เป็นหน้าอ๋อสุดยอด
กลางกลางเป็นแผล
เออเอออ่ายะลำๆเลย
โอเคเจ้าเอาละ
เปิดโพกันนะครับ
ครับโชว์ค่ะ
เอาหนึ่งสองสามอันนี้ต้มปลา
ไม่
โอ้นี่ยืนมาละเออบ่ยัง
เฮ้ย
เอาละกูเหนื่อยนะเอ้า
หน่อย
อ๋อนี่จะยำไก่เจ้า
อันนี้ยำไก่
ต้มปลา
ต้มยำปลานิลต้มต้มยำปลานิลอร่อยมากค่ะ
สวยล้ำๆเลยแม่ผู้ช่วยเออ
ล้ำอยู่แล้วเออล้ำอยู่แล้ว
ล้ำอยู่แล้ว
สวัสดีครับอันนี้นี่นี่ปอเจ้าสาวนี่เออ
เออพ่อจะ
ยังยังนมยังแน่นอยู่นี่เนาะ
อ่าตัวยังเปี้ยอยู่ครับ
เปี้ยอยู่ล่ะ
เอ้ยยังจะได้สักสองสามคนเนี่ย
ล่ะอันนี้คนกรุงเทพครับเนี่ย
กำแพง
กำแพงแล้วเจ้าบ่าวครับนี่นะเจ้าบ่าวคนกำแพงเพชร
กำลังมาเที่ยวเที่ยวทำงานเที่ยวเที่ยวเที่ยวดู
โอ้ล้ำเนาะ ลักกินกันตั้งหลังบ้านไปนี่
เจ้า
ล่ะ
ลักม้อยกิน
เออ
เลี้ยงน้องหนุ่มด้วยนะยังน้อยน่ะ
คนมันกำลังจะมาครับพอหมอไปยังมาเตี้ยเดี๋ยวนี้ก็แล้วมากับปีกับน้องโยปีกับน้องก่อยครับมันนี่นะเฮ้ยมันนี่เจ๊กเจ๊กอยู่เฮ้ยอันนี้
ไหน
เป็นป้าของเจ้าสาวครับดีฝ่ายเจ้าสาวครับนี่
เนี่ยยัง
เดี๋ยวแขกกำลังทยอยมาครับ แต่เบาหลายเอาสามเท่าสี่แกเอาละครับ
แบบนั้นนั่นมันเดี๋ยวชาติ
อ๋อเดี๋ยวคนมาครับปออาจารย์มาแล้วครับ อ่าปออาจารย์ครับเจอตรงไหนไหมครับปออาจารย์มาตั้งเพก่อน เดี๋ยวจะฝากม่วนเจ้าบ้านมาเพ่ก่อน
ไปไปห่อแล้ว
เออเดี๋ยวเออ
ไหนบ้าง
ไปฟังเรื่อง
อ๋อครับเดี๋ยวนี้ก็ พิธีกำลังจะเริ่มแล้วครับคือว่า สู่ขวัญหลานสาวครับ อืมนี่อาจารย์ก็มาพร้อมแล้วครับ อืมอ่า
คู่นี่เดี๋ยวจะแต่งใหม่คู่นี่
นายเปิดมอบขวัญมอบนี่เลยแหละครับนี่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 เจ้าบ่าวครับมาจากกำแพงเพชรครับ จังหวัดที่รวยที่สุดในโลกครับ
ขนาดกำแพง
เอออันนี้หลานสาว คนนี้นะครับนั่งเงียบนี่ อันปุ้นนี่แม่เจ้าบ่าวเออแม่เจ้าสาว
แม่สาว
เอออันนี้พ่อเจ้าสาวอืม
ไว้
ปุ้นเป็นป้าเป็นหยังโหได้หลายคนนะครับ ครับ ครับอาจารย์ไปเริ่มพิธีแล้วครับ มัดแขนสู่ขวัญหลานสาว บริเจิญพนักไปหลายนะครับเอา นี่สามเท่าสีแกแต้ๆนี่ลงน้ำพอแล้วเนี่ย นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าแม่น่ะเก้าคนพอดีครับนี่
สัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลกาวินาศโตโมกนาสิเจ็ดโคตนเล็กก้อยกายสันดาน ข้อร้อยจะมาปัน
สร้างภาพเพียบครับ
เจ้าบ้านโอเรียนจังข้อสุขุมาขังจัจจะนาไม่ก็เจ้าสอไส้สะตอดแปลงหาข้อความใจข้อข้อฝ่าลงผล ข้อเจ้าปันตัวเนื้อใจมือมืออยู่ดีจะกัดเกิดอยู่แดงเปิดหรือกับมาบังเกิดจาก โอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญเข้าตรงไหนครับ ป้าเจ้าสาวครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ที่ที่อาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันนี้เป็นวันสีเลิกลำต้นเก่ากาจะมาเอาสามสิบสองวัน
ครับสามเท่าสีแกไหนบนเก้านอกนี่สาม
สามสิบสองวัน
เป็นสิบสองสิบสามถึง คนเท่าเสียงรอครับ
ไปหลงกับแกนอยู่ในไทย ปัวสัพพะ
เท่าเสียงรอนี่ ในฐานะเป็นหน้า ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเป็นหน้าของเจ้าสาวก็ขอให้พรให้เจ้า บ่าวเจ้าสาวอยู่ ด้วยกันเมื่อๆนะครับจนเฒ่าจนแก่ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มจ้องนะครับ ครับนี่ เจ้าบ่าวก็รออยู่ครับแต่ว่าผมยังหนุ่มเนี่ยผมจะรอกว่านี้
ที่พุทธเข้ามาใกล้ๆ
ไป สุมามาสการ ก็เทวดาที่เขาจังอยู่เขาแก้วไปไหนแล้วกับหมู่ในบ้านคณะทุกการที่สะดวกไว้ที่เกิดในดาวที่คุยจะไม่บอกคน
ไทยมันงานผลงาน
ไปนาเองคนใจกลางตัวกลาง
ยายไปบอกเพื่อน
คนจากตัวนั้นบางลูกกับลูกแต่ลูกแต่ลูกโตลูกเขาในนาลูกเขาในกินปลาลูกหลง
ครับนี่ใกล้จะ เรียบร้อยแล้วนะนี่นะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมัดแขนแล้วครับนี่นี่ ครับ นี่ป้าเจ้าสาวมานี่คนแล้วครับนี่
ต้องค่อยพูดเอากัน
อายุเท่าไหร่แล้วก็ ป้าเจ้าสาว ฝากธนาคารมากี่ปีนะ
นี่เป็นยังซี่กินผู
เดี๋ยวนี้มันเกินสามเท่าสี่แกแล้วนะครับนี่ จะเป็นสาวแล้วนี่นี่
มันมันเกินแล้วนะนี่
ครับเกิน เอากะปีกระดองมันใกล้เล่นเคียงนี่ครับ
จุ่มเนี่ยนะจุ่มเนี่ยนะ
ครับ เท่าเสียงรอเนี่ยวันนี้ออกงานแต่เนี่ยนะคนแต่ยังยากมาแต่เนี่ย เสียงรอเสียงมหาเสน่ห์ครับ เออนี่อาจารย์เป็นกะ
ว่าโอ้จะมี
ข้อมือขออย่างแล้วครับ ก็ขอเฮ้อ หลานเขยแล้วก็หลานเขาเนี่ยอยู่ดีมีสุข อยู่ด้วยกันเป็น อุ้มลูกอุ้มหลานเหมือนไปนะครับ
อุ้มเอา
นี่ก็
ไป ลูกก็ของมีใจไปก็ของมีจบไม่หลับว่าแป้หมา
คนอุกขวัญ
อุปทวะกังวลตอนนี้จะ
พระทักว่าไม่ลูกแต่บ้านไม่หลานเต็มจ้อง หลานเขยเป็นคนกับแพงเพชรผมไปอยู่มากับเพชร ป้าแม่เป็นเบาแล้วครับเนี่ย ไปอยู่ค่ายนรกมาแล้วถามไปแล้วว่าเป็นอยู่อำเภอเมือง ผมนี่สมัยก่อนนี่ไปอยู่อำเภอคลองขลุงอำเภอขาโน
ของขุง ของขุงนี่ นี่ก็ให้ โวยปุ้ย
เอออ่ะ อันนั้นก็เดี๋ยวก่อน
ของขุงนะ ไปกินแกแกมเขียแจ้มั้งนะ
แกงเต้าแกงมะเขือแจ้กินหมด
โอมปีนาเพ่
นะครับนี่
โอมันแข็ง
อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็ คุณยายแหมคนนะครับมัดแขนหลานเขยครับอันหลานไปครับ อ่า
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อน
อันนี้จะญาติทาง
เดี๋ยวเปิ้นมา
ทางแม่ญิงครับ ทางเจ้าสาวครับ
อันนั้นเปิ้นลู่ เปิ้นลู่มันเฮา
อันนี้ก็
เออ ปี้เอ้ยกะ เฮาเปิ้นน้อง
โอ้ ตังหลายนะครับนี่
น้อง
อืม อืม อืม
ถึงแล้ว
อันนี้คุณยายครับ คุณอาจารย์ครับ
ไหม
ก็อันนี้ก็คนป้านะครับ ตั้งเพศเปิ้นมีญาติหลายครับ ปี้โต้ยผันเปิ้นมีลูกสิบกว่าคนน่ะ ยังหมดครับ ลูกคนเก๊าเนี่ยอายุจะแปดสิบแล้วครับ บ่ต๋ายสักคนนะครับ นี่ โชคดีครับ นี่